สำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมๆแบบนี้นะคะ ด้านด้านบนเขาจะเป็นหนังนะคะ สีน้ำตาลไล่สีนิดนึงนะคะ ขอบขอบตรงนี้เขาจะเป็นสีเข้มนะคะ ตรงกลางเขาจะเป็นสีสว่างนะคะ ด้านข้างก็เป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง แล้วก็ด้านล่างก็เป็นหนังนะคะ แล้วก็ตัว ตัวด้านข้างตรงนี้เขาก็จะสีเข้มหน่อยนะคะ ตรงกลางเขาก็จะเป็นสีสว่างนิดๆนะคะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ รุ่นนี้มีสายสปอร์ตมาให้นะคะ สามารถถอดเข้าถอดออกได้นะคะ ตัวสายเขาจะเป็นสาย สายผ้านะคะ สีแดงเลือดหมูนะ แล้วก็มี เอ่อเข็บขีบแดงสองเส้นนะคะ ตรงนี้นะ ก็เป็นลูกเล่นของเขานะคะ ใบนี้ เอ่อใบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวนุ่นให้ดูด้านในก่อนนะ ด้านในเขาจะเป็นช่องโล่งๆนะคะ แบบนี้เลย ช่องโล่งๆไม่มีอะไรเลยนะคะ แล้วก็มีช่องซิปฝั่งนี้ให้หนึ่งช่องแค่นั้นนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เป็นงานช็อปนะคะ เขาก็จะมีถุงผ้ามาให้นะคะ ตัวนี้ป้ายแท็กด้านในของเขานะคะ เห็นไหม คำว่าโค้ดนะคะ เขาก็จะเป็นสีรุ้งนะ นี่นะ ลูกเล่นของเขาอยู่ข้างในนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามว่าสามารถใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้ไหมนะคะ อันนี้กระเป๋าสตางค์ยาวนะคะ นุ่นใส่ให้ดู สามารถใส่ได้นะคะ ไม่มีปัญหานะ แล้วก็รุ่นนี้ตัวด้านบนเขาเป็นตัวล็อกแบบนี้นะคะ เป็นกระดุมดูดนะ ไม่มีซิปด้านบนนะคะ แล้วก็ตัวนี้เวลาถือ ถือเขาก็จะใบเล็กๆประมาณนี้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่อยากถือสามารถสะพายข้างได้นะคะ ลูกค้าโดยการ ใส่สายสปอร์ตตัวนี้นะคะ เพิ่มเข้าไปนะ สะพายแล้วก็ประมาณนี้นะคะ เล็กๆน่ารักนะคะ แต่จุของได้เยอะนะสำหรับใบนี้ใครสนใจก็ลองดูได้นะคะ ส่วนขนาดของเขาเดี๋ยวนุ่นวัดให้นะ ความสูงของกระเป๋าใบนี้ประมาณแปดนิ้วนะคะ แล้วก็ ความกว้างของเขา ประมาณแปดนิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ ตัวฐานกระเป๋าของเขา ประมาณสี่นิ้วครึ่ง นี่นะคะ ใครสนใจใบนี้ลองดูกันได้นะคะ ของจริงสวยนะ เขาไล่สีเป็นสีแบบ สีสวยอะ่ะ ตัว C เขาก็เป็นสีรุ้งแบบนี้เลย น้ำหกไม่ซึมนะคะ เขาก็จะเป็น แบบนี้ อ่ะ